Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเซอร์เคิล คอนโดมิเนียม โครงการตั้งอยู่ใจกลางถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีเพชรบุรี รถไฟฟ้า BTS สถานีนานาแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสัน และท่าเรือนานาเหนือรายล้อม ด้วยสถานที่อำนวยความสะดวก ขนาดพื้นที่ 39.61 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเซอร์เคิล คอนโดมิเนียม โดยเริ่มต้นจากหน้าสยาม ขับตรงไปเรื่อยๆบนซอยจุฬาลงกรณ์ 64 ประมาณ 240 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพญาไท ขับต่อไปบนถนนพญาไทอีก 160 เมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยจุฬาลงกรณ์ 12 ขับตรงไปเรื่อยๆบนซอยจุฬาลงกรณ์ 12 อีก 750 เมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบรรทัดทอง ขับต่อไปบนถนนบรรทัดทองอีก 1.3 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเพชรบุรี ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนเพชรบุรีอีก 3.15 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.